เปิดภาพมาก็พาชม ร่องหินแตกสวยงาม งามบ่พี่น้อง คุณน้อง สวยงามสวยงามธรรมชาติ ได้เกี่ยวใหม่ หกกัก ร่องหินแตก สวยงาม ธรรมชาติ บ้านเฮา ร่องหินแตกสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา งามบ่พี่น้องงามบ่งามคอมเมนต์มา เอา ร่องหินแตก ร่องหินแตกสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา งามบ่พี่น้องงามบ่อ่ะเบิ่งเอาด้วยน้ำ ก้อนหิน อภิโชค ก้อนหินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา ร่องหินแตก ชมร่องหินแตกสวยงาม เข้าไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย หินแตก หินแตกสวย พาชมหินแตกสวยงาม ธรรมชาติ เราจะเขี่ยมไหมเข้าไปได้ ชมร่องหินแตก ร่องหินสวย ร่องหินแตกสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา ชมร่องหินแตกโอ้โห หินโอ้โห หินโอ้โห สวยงามสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา ร่องหินแตก พาชมร่องหินแตก สวยงาม ธรรมชาติ บ้านเฮา หกคักพี่น้องเอ้ย ร่องหินแตก หินแตกสวย พาชมร่องหินแตกสวย งาม ธรรมชาติบ้านเฮา มีเสียงนกพร้อม หินแตกสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา ความสวยร่องหินแตก สวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา งามพี่น้องงาม งามสวยพร้อม ชมร่องหินแตกสวย หินแตกสวยงาม หินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา งามบอกพี่น้องงามบอก งามคอมเมนต์มา พาชมร่องหินแตก สวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา ชมร่องหินแตกสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮาโอ้งามงามงาม งามบอกพี่น้องงามคอมเมนต์มาให้นะ อุตส่าห์บุกป่ามา ถ่ายเบิ่งบ้านงามคอมเมนต์มา เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน คลิปนี้จบแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สาธุสาธุสาธุ เจริญพร